เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทสรุปล่าสุด สิบห้า กรกฎาคม หกเจ็ด นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินได้ยืนยันแล้วว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนและร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ ซึ่งการเปิดลงทะเบียนนั้นก็จะเปิดให้ลงทะเบียนทั้งทางระบบออนไลน์และลงทะเบียนด้วยตัวเองยังสถานที่ต่างๆที่จะประกาศแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับ ยืนยันเดินหน้าแน่นอนนะครับ ซึ่งนายกเศรษฐาได้โพสต์ข้อความระบุว่าเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดลงทะเบียนและการดำเนินการในภาพรวมที่จะรองรับการใช้งานของประชาชนและร้านค้า โดยมีการมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการรวมไปถึงการลงรายละเอียดเงื่อนไขของการรับสิทธิ์และมาตรการป้องกันการทุจริตการเรียกเงินคืนให้ชัดเจนขึ้นนะครับ โครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต คือโครงการใหญ่ของภาครัฐที่จะเติมเงินเข้ากระเป๋าพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการและระบบเศรษฐกิจในภาพรวมเพื่อความละเอียดรอบคอบทั้งทางกฎหมายและทางเทคนิคโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยของผู้ใช้งานทำให้ใช้เวลาดำเนินการมากหน่อยแต่พี่น้องไม่ต้องคอยเก้อแน่นอนครับ อันนี้นายกยืนยันชัดเจนได้แน่นอนสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ก็มีข้อมูลที่จะต้องไปทำความเข้าใจรวมถึงขั้นตอนทางกฎหมายนะครับ พี่น้องประชาชนบางส่วนก็เกิดความไม่มั่นใจว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ ณ วันนี้ล่าสุดนายกยืนยันแล้วไม่คอยเก้อได้แน่นอนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่งจะเปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ ส่วนรายละเอียดนอกเหนือจากนี้ท่านนายกเศรษฐาจะมีการแถลงข่าวใหญ่รายละเอียดทั้งหมดความชัดเจนทั้งหมดในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนไปเตรียมความพร้อมไปเตรียมข้อมูลในการเริ่มลงทะเบียน หนึ่ง สิงหาคมนี้เป็นต้นไปไม่คอยเก้อแน่นอนสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทครับ